หอยแมลงภู่ วันนี้ Food to Lover ชวนคุณมาทำความรู้จักกับอาหารทะเลเปลือกแข็งยอดนิยม ที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ครับ ไม่ว่าจะนึ่ง อบ หรือทำเป็นซุป หอยแมลงภู่ก็เป็นเมนูโปรดของใครหลาย ๆ คน วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า หอยแมลงภู่สีเข้มสวยงามนี้จะช่วยดูแลสุขภาพคุณได้อย่างไรบ้าง ประโยชน์แรกของหอยแมลงภู่เลยก็คือ เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อครับ หอยแมลงภู่เป็นอาหารทะเลที่มีโปรตีนเข้มข้น และมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ รวมถึงการทำงานของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย การทานหอยแมลงภู่เป็นประจำจึงเป็นวิธีอร่อยๆ ในการเพิ่มโปรตีนให้กับมื้ออาหาร โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย และผู้ที่ออกกำลังกายครับ ถัดมาหอยแมลงภู่ยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็กและวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งดีต่อการบำรุงเลือดและให้พลังงานครับ ธาตุเหล็กในหอยแมลงภู่ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง ป้องกันภาวะโลหิตจาง ทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ ส่งผลให้มีพลังงานไม่เหนื่อยง่าย ส่วนวิตามิน บี สิบสอง ก็มีบทบาทสำคัญในการทำงานของระบบประสาทและสมอง การได้รับแร่ธาตุและวิตามินเหล่านี้อย่างเพียงพอ จึงช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและกระปรี้กระเปร่าครับ และสุดท้าย หอยแมลงภู่มี โอเมก้า สาม ซึ่งดีต่อสมองและหัวใจครับ กรดไขมันโอเมก้า สาม ในหอยแมลงภู่ โดยเฉพาะ ดี เอช เอ และ อี พี เอ เป็นกรดไขมันจำเป็นที่สำคัญต่อการทำงานของสมอง ช่วยบำรุงความจำ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด และช่วยลดการอักเสบในร่างกาย การบริโภคหอยแมลงภู่จึงดีต่อสุขภาพระบบประสาทและระบบไหลเวียนโลหิตของเรามากๆนะครับ เห็นไหมครับว่าหอยแมลงภู่เนื้อแน่น ๆ ที่เราชื่นชอบกันนั้น กลับมีคุณประโยชน์มากมาย นอกจากจะเพิ่มความอร่อยและเนื้อสัมผัสที่น่าหลงใหลให้กับอาหารแล้วยังดีต่อสุขภาพรอบด้าน ทั้งเป็นแหล่งโปรตีน บำรุงเลือด และโอเมก้า สาม อีกด้วยครับ อยากรู้ว่าหอยแมลงภู่สดๆนี้ เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้าง ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Food to Lover ไว้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถรับชมวิธีการปรุงอาหารเมนูต่างๆ ในคลิปยาวของเรา เพื่อดูว่าวัตถุดิบที่มีประโยชน์เหล่านี้นั้น สามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปในคลิปหน้าครับผม